โนแอลเขาเรียกเรามามีอะไรเหรอ
เนี่ย หลอดไฟแล้วมันไม่ติดอ่ะ เราปีนไม่ถึงด้วยอ่ะ เธอทำให้ได้ไหม
เรื่องแค่นี้เองโนแอล แต่ค่าจ้าง20
เป็นเงินเป็นทองทุกอย่างเลยนะลูด้า แต่ถ้าเธอทำได้อ่ะ เราให้30เลย
พูดเองนะโนแอล ถ้างั้นน่ะเธอเตรียมเงิน30ไว้ให้เราได้เลย
ลูด้า เธอทำได้จริงๆด้วยอ่ะ สุดยอดเลย
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
เอามา30
ไม่ลืมหรอกนะทวงอยู่นั่นแหละ อู้
ครบไหมเนี่ย ยินดีให้บริการรอบหน้าเรียกใช้ใหม่ได้นะโนแอล
ขี้เหนียวขั้นเทพเลยนะลูด้า เพื่อนกันก็เก็บเงิน